สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันของแอดนาคิโนนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขหนึ่งลงไปล่าง งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขแปดลงไปล่างนะครับ งวดที่ออกสองสองหนึ่งสามแปด ทางเดินเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้สอง สาม สี่ ตัวเด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นเลขสองนะครับ เด่นกำลังวันของแอดนาคิโน วันที่ก็อยู่ด้านบน สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนาคิโนนะครับใบนี้ปักหลักสิบบน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับไม่มีเลขสี่ มีเลขแปดหลุดไปหลักร้อย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน แนวทางปักหลักสิบบนนะครับแอดนาคิโน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวมาพร้อมกับเลขชุดของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ เลขเด่นสองตัวของอาจารย์คำนวณได้ห้ากับสาม สามกับห้านะครับ เลขชุดที่ติดสาม ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นก็จะมีสามแปดแปดสาม สามสองสามหก สามเจ็ดห้าสาม ส่วนชุดที่ติดห้า มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าครับ ตามนี้ ต่อมาจะเป็นแนวทาง เด่นบนนะครับของอาจารย์วันชัยทุกท่าน อาจารย์จะมีสูตรอยู่สองสูตรนะครับได้ตัวชนเด่นสองตัวงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ได้ศูนย์กับสี่ ก็จะมีเลขสี่เข้าหลักสิบ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์ใจดีให้มาแล้ว สูตรนี้ชนเด่นได้ ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง แนวทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นครบบนของ Apple งวดที่ผ่านมามาไม่ครบนะครับขาดเลขสามไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มีเลขแปดกับเลขสี่ งวดใหม่ก็คือใบนี้ คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปดทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดก็ตามนั้นนะครับ ใบเต็มทุกท่านเด่นครบบนนะครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ต่อมาก็จะเป็นสูตรโครงสร้างร้อยสิบหน่วยบน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลขแปดหลักสิบก็เข้ามีเลขสี่ ส่วนหลักหน่วยหลุดไปนะครับไม่มีเลขสาม งวดใหม่ก็สามใบด้านบนเลยนะครับ หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด หลักสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปดแล้วก็ หลักหน่วยของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสี่นะครับเข้า เข้าหลักสิบ งวดใหม่ใบนี้ทุกท่านคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สูตรเด่นสิบหน่วยบนของ Apple นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทาง ของแอดกิมเคยนะครับเป็นสูตรคำนวณร้อยสิบหน่วย หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้สี่กับสาม หลักสิบได้ศูนย์ สอง แปดหลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง หกทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของสมุดบันทึกเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับสูตรอยู่ด้านล่างสุด หลักร้อยของอาจารย์ได้ศูนย์เอาขออภัยหลักร้อยของอาจารย์ได้แปดกับหนึ่งหลักสิบได้เจ็ดกับแปดหลักหน่วยได้แปดกับสี่นะครับ มัดรวมกันแล้วก็ได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบบนของแอดกุ้งอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนูน้ำทิพย์น้ำสมายนะครับ สูตรหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบน หลักสิบอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับ อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้ศูนย์ สาม เจ็ด แล้วก็หลักหน่วย คำนวณได้หก เจ็ด หนึ่งนะครับ ก็ มัดรวมกันดูนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง แล้วก็เจ็ด หก เจ็ด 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 หนึ่ง ได้ตามนี้ทุกท่าน แนวทางเด่นสิบแล้วก็เด่นหน่วย มาต่อกันที่แนวทางแต้มนะครับ แต้ม สิบหน่วยล่างของอาจารย์นะครับ งวดใหม่คำนวณได้สอง สาม สี่นะครับ แต้มล่างได้สอง สาม สี่ แนวแนวทางของหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมัย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของบายทิเบิลพี อาจารย์คำนวณได้ห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ด ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างมาพร้อมกับเลขชุดของอาจารย์เทพบรรลือ เด่นล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง เก้า ส่วนชุดล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด ดูเหมือนว่าจะมีชุดกันด้วยนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็หนึ่ง เก้า ลงวันที่ด้านล่าง สิบหก สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอด pimmy นะครับเป็นสูตรล่างทุกท่าน เลข ที่อาจารย์คำนวณได้ก็จะมีหนึ่ง สี่ เจ็ด แปดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด แปดเด่นล่างแบบสี่ตัว ต่อมาครับเด่นสอนอล่าง วี หนึ่ง ของแอดรัตเกตแก้วสิริงวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลางนะครับหลุดไปอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์นะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้เด่นสอนอล่าง สูตรหนึ่ง วี หนึ่ง นะครับสิบหก สิบสอง หก เจ็ด ต่อมาก็จะเป็นสอนอล่างสูตรสองสูตรสองของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับคำนวณได้เจ็ดกับแปด งวดก่อนนั้นๆได้ศูนย์กับแปดก็เข้านะครับมีเลขแปดเข้างวดที่ออกสามแปดทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับสองนะครับสูตรนี้ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไป ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของแอดวินดี้นะครับแอดเจเน็ตมัดรวมมาให้ สนล่างสองสูตรของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดเก้ากับสองสามสี่ห้า มัดกันได้ด้านล่างเลยทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้ของอาจารย์เวียงพิงนะครับ อาจารย์ทำได้ทั้งหมดแปดชุด ศูนย์ แปด สาม สอง หก สอง หก เก้า แปด เก้า เก้า สอง แปด สอง เจ็ด หก ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางผีน้อยให้โชคนะครับเลขเด่นคำนวณได้หก เลขชุดมีหก สอง หก สาม หก เจ็ด หก ห้า อีกชุดตรงนี้หก หกนะครับสามตัวได้เจ็ด หก สองกับเจ็ด หก สาม มาต่อกันที่แนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบ งวดที่ผ่านมา ชุดกันตรงนี้มีสี่สามนะครับเข้าบนตรงๆงวดก่อนนั้นมีสามแปดลงไปล่างตรงๆนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านฝั่งทางซ้าย จัดไปทุกท่านขออนุญาตขยายให้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้สามชุดเด่นได้สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สาม ศูนย์ ชุดรอง เด่นล่างได้ห้านะครับชุดเด่นได้ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า หก กันเหนือใต้ของอาจารย์ได้สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เก้า เก้า ห้า ล่างสุดแนวทางครบบนของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ดครับ แนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ